สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาดูด้วงนะครับ
ของฟุตบอลไทยที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ
ด้วงกว่าง กวางผมไปหามาเมื่อ
โอ้เดี๋ยวพ่อต้อง
ไม่กี่สัปดาห์นี้นะครับ
ไปอังกฤษก่อนทำไม พาไป
นี่ครับ
ไปร่วมสนุกกับแมนซัมนะฮะเผื่อจะได้ไป
ตัวเล็กครับ แต่ว่าแข็งแรง
แมนซัมขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทั้ง 12 คน ที่ได้รับรางวัล iPhone 6s Plus
ขอบคุณแมนซัมมากๆครับสำหรับ
ผมจะถ่ายแบบ
iPhone
ต่อๆนะครับ
วันนี้ถึง 24 ธันวาคม
สนุกก็มีโอกาสได้ไปอังกฤษนะฮะแต่ว่าตอนนี้ขอบคุณพี่จอมากๆเลยครับขอบพระคุณครับอ่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวช่วงหน้าเรายังมีน้องเมย์รอเราอยู่นะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราปิดเบรกนี้ไปด้วยกิจกรรมของแมนซัมเลย
ซัมมีเยอะ
อ่ะไปชมกันเลยครับ
ครอบครัวลูกหนังร่วมกับเครื่องดื่มแมนซัมจัดกิจกรรมสุดมัน
ด้วงกว่างตัวนี้ครับ
บิ๊กซีพระราม 4 เกมสุดมันแค่พกความกล้าและความมั่นใจเข้ามารับของรางวัลจากเครื่องดื่มแมนซัม
ผมซึ่งได้ ไปผสมพันธุ์แล้วนะครับ แล้วผมจะตัดต่อไปดูหนอนนะครับ นี่นะครับตัวหนอน จะปล่อยแล้วนะครับ ผมมันนะครับ ผมจะพาไปดูตัวเมียนะครับ นี่นะครับตัวเมีย เห็นปีกมันยับแบบนี้เพราะว่าเมื่อคืนมันบินครับ นี่ครับตัวเมีย ไข่มันก็มีนะครับ แต่ว่าผมไม่อยากรื้อไข่มัน ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ